จบไปแล
จบไปแล้
ว
ว
น้ำตายังไม่ทันแห้ง
น้ำตายังไม่ทันแห้งเลย
น้ำตายังไม่ทันแห้งจบเร็วมากทุกคนโอ้ยตายแล้ว
จบและ เออ
โอ้ย
ดีมากเลยเนาะ
เนาะถือว่า ตลอดทั้ง 12 EP ที่ผ่านมามันทำให้ เรารอคอยมากกับการที่ว่าเราจะได้มาถ่าย
อืม
react กันนะทุกคนเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่อยากพลาดเลย
อืมทุกอาทิตย์เนาะ ไม่อยากพลาดเลย
เนาะถึงแม้ว่า วันนี้จะมีแค่3คนคืออ้อมใจก็คือติดงานจริงๆทุกคนอ้อมใจก็เสียดายมากว่า
ติดงานติดงาน ใช
ไม่ได้มาร่วม่ส่งท้ายกันนะครับผม
ถูกต้อง
แต่เราเชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ทำให้พวกเราในช่องของเราอะรู้สึก อินรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งดีใจดีใจที่ได้ทำมากจริงๆเนา
ดีใจที่ได้มาทำนะ
จริง
ะ
ชอบมากเลย
EP นี้เป็นเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นตอนจบที่ แบบครบถ้วนไปด้วย
เออ
มวลอารมณ์ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น
ใช่ อืม
แบบมันมีอารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเราหรือว่าคนคนหนึ่งจะมีอารมณ์อะไรได้อะ EP เนี้ยมันให้ทุกอย่างได้กับเราจริงๆทั้ง
เนาะ
เศร้าเหงาเสียใจมีความสุขอะไร
กระอักกระอ่วน
เออได้ยิ้มได้เขินอะไรเงี้ยค่อนข้างจะแบบครบรสเลยครบทุกรสชาติเลยเนาะ
ทุกอย่าง จริง ครบ ถึงแม้ว่ามันจะสั้นมากก็ตามทุกคน
ใช
คือจริงๆมันก็แบบประมาณเวลาประมาณเท่าๆกับ
่
EP อื่นๆที่เราดู
ใช่ใช่
ใช่
มานะแบบ40 กว่าอะไรแบบเนี้ยทุกคน
มันน่าจะแบบ มันเพลินมันเต็มไปด้วยแบบ
ใช่
สิ่งที่เราอยากรู้แบบโอ๊ยมันจะจบยังไงอะไรกลายเป็นแบบ
จริง อืม
จดจ่อไม่ดูเวลาเนาะอ้าวจบแล้วเห
จริง
จบ
รอ
แล้วก็แบบเฮ้ยจบจริงดิอย่าง
แล้ว จริง
ใช่
เงี้ยทุกคน
ค่ะ
เปิดมาก็คือ2 ปีผ่านไปเลยไวมาก
ใช่ ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง
จริงจนก็คือเจ้าพัดเจ้าน้องพัดเนาะก็ได้เติบโต
เขาก็ได้เติบโตในหน้าที่การงานไปตั้งแบบ
ใช่ เฮาส์ของตัว
ใช่
กับพี่โชค
เอง
กับพี่
ก็ออกมา
กับพี่โช
โชคแล้วก็
ด้วย
ตพี่แอร์
พี่แอร์อะไรเงี้ย
ก็มาร่วมทีม
ซึ่งถือได้ว่าเป็น production house ที่ประสบความสำเร็จมากเนาะได้รับรางวัลอะไรต่างๆ
อืม รางวัล
เนาะภายใน2 ปีที่ผ่านมาก็น่าจะเติบโตพอสมควร
มากมาย ใช่ จริง
ในวงการนะคะ
จริง จริง แล้วก็ได้กลับไปร่วมงานกับ Project Ford
ใช่คุณนาเดีย
โดย
คุณนาเดีย
เออด้วยการที่เขาเติบโตขึ้นมาผ่านมา2ปี แล้วก็ได้กลับไปจับโปรเจกต์ของ Ford ซึ่งจากที่เราเรียนรู้มาทุกๆ EP อ่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของน้องพัดเหมือนกันนะอีฟอร์ด
มันเป็นจุดเริ่มต้นของเขาแล้ว Ford มันใหญ่
ใช่
คือเป็นบริษัทใหญ่บริษัทดัง แล้วการที่เฮาของเขา
ได้งานนี้มา
ได้งานนี้มา มันคือคงพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่าง คงตอบคำถามอะไรในตัวเขาเยอะมากว่าที่ผ่านมาคือจริง ๆ แล้วกูก็เก่ง
ก็มีความ
ใช่เป็น
อ่ะ
สามารถ
คนมีความสามารถซึ่ง
ใช
คุณเจ๋งอ่ะก็มองเห็นว่าตัวพัดมีความ
่ ใช
มันมีความสามารถ
่
สามารถแต่ด้วยมันมีอาจจะเส้นของความสัมพันธ์เข้ามาเชื่อม
มาอยู่ตลอดนะ
เกี่ยวข้องเนาะ
โยงอ่ะมันเลยทำให้ตัวพัดอ่ะเข้าใจว่า
ทุกอย่างมันดูแบบ
ที่พัดได้เนี่ยเป็นเพราะว่า
เขามองเป็นอย่างอื่นไปอะเนาะ
อย่างอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็เข้าใจได้นึกออกไหมแล้ว
ปลดล็อกอะเออในตัวไง
อืม
มันก็ปลดล็อกซึ่งเราอ่ะเข้าใจได้เลยเพราะว่าตั้งแต่ที่เรารู้จักพัดมาเราเห็นว่าพัดเป็นเด็กที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจจริงเหรอครับคือค่วามใส่ซื่อของพัดอะทำให้พัดอาจจะไม่ได้มั่นใจในตรงนั้นแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันผ่านการเวลาผ่านผลงานต่างๆ
ใช อืม ถูกต้อง
อืม
มันทำให้เราพัดคือเก่งจริงๆ
จริงมันก็พรูฟน้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณเจ๋งก็เล็งเห็นตรงนั้นจริงแล้วพอเขามาเป็น production ของตัวเองเนาะมันก็พิสูจน์แล้ว
อืม
เป็นบอสเลยนะ
ฟอร์ดก็เลย เลือกที่จะ เอา partner เก่าที่เคยร่วมงานกันแล้วแบบว่าเหมือน
ใช่
ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็มาร่วมมือกัน
จริง จริง
แล้วอย่างที่พี่โชติบอกว่าอยู่วงการเดียวกันนะยังไงมันก็ต้องเจอกัน
มันก็หนีกันไม่เออ
เอาตรงๆป่ะ สามคนอะสามวงการแต่ว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าวงการนี้มันแคบอะมึงนึกออกป่ะ
จริง
ใช่มันแค
อืม
อย่างแบบอย่างวงการครูอย่างเงี้ยคนนี้รู้จักกับคนนี้เป็นเพื่อนกับอีนี่อ้าวรู้จักกันเหรอคือ
่ เออ
ก็แล้วมีได้
มันมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่จริงถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
โลกมันไม่ได้ใหญ่อะ
วง โลกมันไม่ได้ใหญ่ทุกคน
จริงมันเหมือนจะกว้างแต่ว่ามันจะชอบเกิดเรื่องบังเอิญ
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันแคบกว่าที่เรา
เออ
มันแคบกว่าที่เราคิด
คิดอะเพราะเราคิดว่าหูวงการนี้มันใหญ่กูไม่มีทางเจอหรอก
จริง
วงการที่มึงทำอยู่อะใหญ่มาก international นานาชาติแต่วันหนึ่งก็ต้องมาเจอกัน
เออ
มันเป็นแบบมันมีเรื่องมันมีอยู่จริง
พอมันจะเจอกันอะมันก็เจอกันทุก
มันเจอกัน
จริงแล้วพอเจอก็คือเจอไม่หยุด
คน
เจอไม่หยุด
จริง
จริงทุกคนนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกเอออ่ะน้องพัดก็ได้ปลดล็อกในเรื่องนี้ไปเนาะแล้วเราแบบคือเราชอบมากพี่แมนเก่งแบบเก่งมากเลยอ่ะคือ
อืม เป็นคนที่ร้องไห้ได้แบบดูเหมือนไม่ได้แสดงอะ
ธรรมชาติอ่ะมึง
จะพูดว่ายังไงดีอะ
คือเขาเหมือน
เหมือนเขาร้องมาจากแบบ
เขาสวมจิตวิญญาณคือกูเป็นคุณเจ๋งอ่ะ
เออ
เหมือนเขารอคอยไอ้สิ่งเนี้ยมา2 ปีแล้วว่าเหมือนเขาเจอสิ่งเนี้ยมา 2 ปีคือเราเห็นอย่างตอนที่คุณเจ๋งเจอพัดกันครั้งแรกที่ไปดิวฟอร์
ใช่ เจอกันน่ะ มึง
หน้าเขาก็อมทุกข์อยู่นะ
ดกันครั้งแรกอะ
จริง
มึงสายตาเขาดูแบบตาเขาดูเหมือนเขารอผ่านการร้องไห้มาทุกวันอะ
แบบ โม <laughs> 2 ปีอะ
จริงตลอด2 ปี <laughs> อย่างที่เพื่อนพูดใน react ว่าเหมือนแบบคุณเจ๋งร้องไห้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกวันแบบตาบวมคือกูก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งร้องสีร้องไห้มาแต่กูรู้สึกว่าเขาไม่โอเคอ่ะ
เออ ไม่คือแบบหน้าเขาอ่ะ
มันล้าเนาะ
มันแสดงออกว่าแบบ
มันล้า
มึงคือเขายังมีความรู้สึกกับคนคนนี้
ยัง ใช่
มาตลอดเลยอ่ะ
มึงแล้วพอมารู้ที่หลังว่าพอใน EP แล้วอะพอที่เลิกกันปุ๊บอะน้องตัดทุกอย่างคือช็อกน้ำอยู่นะอยู่ๆหายไปเลยคือ
โหดมาก
จริง
โหดมาก
คือไม่ได้แม้กระทั่งจะคุยกันอ่ะคือน้องแบบปิดกั้นตัวเองออกไปเลย
แต่ปิดกั้นไปเลยจริง
ทุกช่องทางอะไรเงี้ยมันแบบโห
เนาะ
หนักอยู่สำหรับคนคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่ได้รู้หรอกว่าแบบจริงๆแล้วมันเกิดอะไร
ผ่านกระบวนการในการรอคอยกันมากหรือว่าน้อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ง้องอนกันไหมยังไงไปเจอกันบ้างหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
โหแต่ว่าอันนี้คือรักคือเหมือนกับว่าการที่คุณเจ๋งได้มาเจอพัดในวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันทำให้คุณเจ๋งแบบ ช็อกเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
คือแบบว่าหายไปเลย2 ปีแต่วันนี้ฉันกลับมาเจอเธออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันมีความกระอักกระอ่วนอยู่ในบรรยากาศตรงนั้นมันแบบมันดู
จริง
อึกอึกอะอะอะจะอยากจะพูด
อึมครึมแบบมาก
จริงเหมือนมีเมฆฝน
ไม่รู้จะพูดอะไร พูดอะไรไปจะผิดหรือเปล่า
ใช่ ใช
เออคือเขา
แบบจะทำให้เขาเสียใจ
่
ใช่เพราะว่าเหมือนอย่างที่คุณเจ๋งบอกว่าเขาอะ
ไหม
ขอโทษที่ทำให้พัด ทำสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับพัดอะไรเงี้ยเขาจึงไม่กล้าที่จะพูดไปเพราะกลัวไม่รู้ว่าตัวพัดยังจะโกรธอยู่หรือเปล่านึกออกไหมเพราะว่าที่เขาบอกอะที่เขามาเฉลยกันในครัวอะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม
ส่วนพัดก็คือไม่กล้าบอกไปเพราะว่าอยู่ๆเราก็หายไปเลยถูกไหมเราจะเข้าไปหาเขาอะไรยังไงนึกออกไหม
แบบทำตัวไม่ถูกอะไรแบบเนี้ย
มานานแล้วเนาะ2 ปีมันก็เลยแบบน่ะเข้าหน้ากัน
จริง คือสองปีอ่ะ
ไม่ติดอ่ะ
มันผ่านเรื่องราวไปเยอะมากอ่ะ
มึง2 ปีถามว่าอย่างพวกเราอะ ตั้งแต่วันแรกจนมาช่องเรา2ปี3ปีแล้วอะแต่ถามว่าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่เราทำช่องอะมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายมาก
อืม ถูกต้อง มันเปลี่ยนไปทุกวันน่ะทุกคน
ในชีวิตของคนอ่ะ มันเจอคนใหม่เจออะไรแบบชีวิต
ใช่
จริงซึ่ง
ที่ผ่านมามันแบบ
เนาะ
แบบตัว
เราไม่รู้เลยว่าแบบ
ทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมไหม
ทุกเออใช่มันเป็นแบบนั้นน่ะแบบเออจะเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเราพูดอะไรไปตอนนี้มันยัง
มันยังจะโอเค
เออมันจะ
เออมันยัง
ไหม
work เหมือนเดิมหรือเปล่า
มันจะเหมือนเดิมได้ไหมมันจะทันหรอหรือว่าอะไรเงี้ยคือ
อืม
ไม่สามารถตอบได้เลยเนาะแล้วแบบอย่างตอนฉากที่แบบคุณเจ๋งมายืนรอเพื่อที่อยากจะคุยเรื่องเรื่องร้านใช่ไหม
อืม ใช่
เอออันนั้นคือรู้สึกแบบเจ็บปวดแทนมากเลยอ่ะ
เพราะน้องน้องเหมือนน้องไม่อยากเจออะ
ใช่คือเหมือนน้องไม่อยากเจอแล้วคือน้องรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันคือแผนของคุณเจ๋งอีกแล้วหรือเปล่าวะเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยคือเขาเคยพูดคนเดียวกับคุณเจ๋งแล้วมั่นเกิดขึ้นแล้วทำไมถึงยัง
จะมา ใช่ ใช พี่เต้มาดีล
ใช่
เฮาส์ของเขา
ทำไมอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกคุณเจ๋งใช่ไหมวางแผนอะไรแบบเนี้ย
ทำไมต้อง มาอยากเจอพัดด้วย
อะไรแบบนี้คือมันเป็นความแบบไม่ได้เข้าใจกันอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้เข้าใจกัน
เหมือนเขาไม่เคยได้คุยได้เคลียร์อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะคุณเจ๋งคือช็อกไปเลยแบบ
ไม่ใช่นะครับ
เออแต่ว่าพูดไม่ถูกแล้วอะ
ไม่ใช่นะครับเออ
คือน้องแบบไม่ไหวแล้ว
มึงคือแบบว่าน้องแบบน้อง
ภาพมันคิดไปแล้ว
เหมือนน้อง
น้อง
อ่ะ
ระเบิดบึ้มอะ
น้องตาไปแล้วว่านี่คือแผนคุณเจ๋งอ่ะเพราะฉะนั้นอะถ้าคุณเจ๋งจะอธิบายอะไรอ่ะก็อาจจะแบบน้องก็ไม่ฟังอ่ะน้องไหม
ใช่ ใช่คือน้องก็คือไม่พูดแล้วอะ
มันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละมันคงไม่มีทางเปลี่ยน
อืม
ใช่คุณจิงก็เลยช็อกไปเลยทุกคนคือตอนนั้นอะ
หรอก หน้าแบบช็อกไปเลย
น้ำตาฉันมาแล้วอะแบบ
มึงน้ำตาเริ่มมาแล้ว
เชี่ ย
คือต้องบอกเลยว่าพี่แมนแสดงดีมาก
เนอะ คือสายตาเขาแบบมันเป็นความอาลัยอาวรณ์
อมทุกข์
และอมทุกข์
อมทุกข์
ใช่มึงเก่งมากแล้วน้องเบนก็เก่งเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่ไปหาคู่นี้จนเจอ
หาจนเจออะ เออทุกคน
จริง
ดีมากเลยเหมาะสมสุดๆแล้วก็แบบยิ่งฉากที่แบบ ร้องเพลงคาราโอเกะอะแล้ว
โอ้โห
ๆโห
แบบคุณเจ๋งเดินเข้ามาในห้องแล้วแค่ยืนมองเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้ำตาเขาก็มาแล้วว่ามึงคือกูแบบ
เธอและฉันอะลืมไปเลยว่าเขาเคยสัญญาว่าถ้าเกิดว่าร้านคุณเจ๋งมีอะพัด
เขาจะมาร้อง
เขาจะขึ้นไป
จะขึ้นร้อง
เพลงคน
ร้อง
อะไรเนี่ยแล้วเขาแล้วที่บอกว่าขอบคุณนะครับที่ทำตามสัญญา
ที่รักษาสัญญา
จริง
แต่อีทอนมันอะไรนะเป็น
มึง
ทอดทอดนักเก็ตกุ้ง
เออนักเก็ตกุ้ง
โอ้จริง
เธอ
ทรมานจิตใจ
มันเหมือนเป็นแบบว่าเป็น
ผมทะ
คือคุณเจ๋งจำรายละเอียดของพัดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น2
เขายังตอนรายละเอียดได้ทุกอย่าง
ปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่มันยังอยู่กับเขาก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับพัด
อยู่ในใจ ทุกอนูของพัด
จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันคือแบบ
อืม
มันฝังรากลึกลง
จริง
มันฝังร่างลึก
ไปในตัวตนของคุณเจ๋งแล้วว่ามันความ
จริง
เหมือนคุณเจ๋งเขารอคอยอยู่ตลอดเวลา2
รัก ใช่
จริง
ปีอะและอีกฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าว้าวซ่ามากก็คือที่ชอบมากก็คือฉากที่คุณเจ๋งรู้ว่าทุกอย่างถูกปลดล็อกถูก unblock แล้วอะ
อืมคือเขา
สายตาเขาแบบ
เนี่ยมันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาคอยติดตามน้องมาตลอดเลยเว้ย
ใช่
หมายถึงว่าแบบพยายามดูความเคลื่อนไหวของน้องว่า
เขาคงดูคงส่องอ่ะ
ใช่ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเป็นไป
แบบ
ส่องทุกวัน
ถึงไหนแล้วอะ
ได้แอบมองเธอข้าง
เออ
เออในมุมนี้
เดียวอยู่ตรงนี้ก็พอ
ใช่
เห็นว่าเธอมีความก้าวหน้าทางด้านการงานพัฒนา
ใช่
คือมีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความหวังดีให้ถึงแม้ว่า
ถูก ตอนที่เขาดูรางวัลก็คือหน้าเขาปริ่มมากเลยเนาะ
จะไม่ได้บอกไปว่าอยู่เก่งมากแต่ว่าแค่ ไปส่องเฟซของบริษัทอ่ะก็มีความสุขแล้วอ่ะถึงแม้เธอจะบล็อกเราทุกช่องทาง
เห็นอะ จริง
อืม
ก็ตามแต่ว่าเห็นถ้วยรางวัลผลงานที่เธอทำมาแค่นี้มันก็แบบ
เธอทำได้เออ เธอเป็น
ภูมิใจ
จริง
เธอเก่งคนเก่งของผม
มึงถ้าสมมติ คือสมมติว่าถ้าเราไม่ส่องเราไม่ดูอ่ะไม่มีทางรู้หรอกว่าวันไหนเขา
อืม
unblock เราอ่ะมึงนึกออกไหม
ใช
ใช่
่
มึงอันนี้คือเขาแบบเฮ้ย
มันต้องส่องมึง
unblock แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงมันไม่รู้นะว่าใครมาบล็อกเราแล้วเราแบบสมมติถ้าเรามีเพื่อนเยอะแล้วใครคนหนึ่งบล็อกเราอ่ะ
อืม
ใช่เราไม่รู้หรอก
ใช่
เราไม่รู้หรอกจนกว่าวันหนึ่งเราจะเอะออกว่าเอ๊ะมันหายไปไหนวะ
มันหายไปไหนแล้วเราก็เข้าไปไม่เจอบล็อกเราแต่พอวัน
เออ
มาบอกกูนี่
หนึ่งเจออ้าวมันปลดบล็อกกูแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อืมอะไรแบบนั้นใช่อันนี้คือคุณเจ๋งต้องดูทุกวันอ่ะถึงได้แบบรู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
จริง 2 ปีนี้คุณเจ๋งก็คือส่องเฟซน้องพัดอย่างเดียวส่องไอ
ใช่คุณเจ๋งก็คือ
ส่องบรอกโคลี่
ใช
ไม่
่
move on อ่ะ
ส่องบรอกโคลี่เฮาทุกวัน
จริงทุกคนนั่นแหละฉันก็รู้สึกแบบอินมากเลยรู้สึกว่าอยากอ่านนิยายมากตอนนี้คือรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นอีกเยอะมากที่
จริง
ใช่เพราะว่ามีความหนาถึงสามเล่มใช่ไหม
เป็นรายละเอียดต่างๆใดๆ
3 เล่มแบบเงี้ย3เล่มแบบเนี้ย
สามเล่ม สามเล่มซึ่งแต่ละเล่มไม่ใช่เล่มบางๆนะเล่มหนาด้วยเออเดี๋ยวไว้เราจะไปอุดหนุนคุณเมอร์
เล่มอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แล้วโอ้แล้วเรารู้สึกว่า
fulfill มาก
fulfill มากเป็นซีรีส์อีกเซตหนึ่งที่เราได้ทำอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันให้ความ
ดีใจที่ เออ
enjoy กับพวกเรามากตลอดการดูเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจบเร็วมากทุกคน
จริง จริงครบรสสุด
จากการทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์เนาะพอได้ดูแล้วแบบรู้สึกโอ้เติมเต็มอะไรหลาย
จริง
ๆจริง
อย่าง
เนาะ
ได้ยิ้มได้ร้องไห้ได้แบบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
มาก ใช่
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา relate กับมันได้จริงๆเพราะหนึ่งเลยคือด้วยวัยของเรามันไปตรงกับเนื้อเรื่องที่แบบชีวิตวัยทำงานเราจะต้องเจออุปสรรคในการทำงานแล้วก็มันมี
อืม
สิ่งแวดล้อมที่มันแบบเออ relate กันได้อืม
สิ่งแวดล้อม ที่มันเหนือกว่าแล้วก็เหนือการควบคุมบางอย่างบรรยากาศ
อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เข้าใจตัวละครมากๆแล้วเราก็เห็นถึงบรรยากาศการทำงานจริงๆซึ่ง
จริง
เราก็สัมผัสได้แล้วพอมาเส้นความสัมพันธ์อะอย่างที่เราเคยบอกไปว่าทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ที่มันตรงกับตัวละครสักตัวไหนก็ตัวหนึ่ง
สักตัวหนึ่ง
อืม
การที่เป็นคนแอบรักการที่เป็นคนถูกรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ถูกที่ผิดเวลา
อืม
ทุกคนต้องประสบพบเจออยู่แล้วอะแล้วพอ พวกเราในช่องอินอะมันเลยรู้สึกว่ามันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน impact ต่อความรู้สึกของพวกเรามาก
อืม
ตลอดทั้ง12 EP เรารู้สึกว่าโหยมันมีแต่ peak ขึ้น peak ขึ้น peak ขึ้น
จริงสนุกสนุกมากเลยทุก EP
ร้อง ห่มร้องไห้กันแบบหนักหน่วงมากเธอ
จริง แล้วแบบตอนที่เขาเคลียร์ใจกันได้แล้วทุกคนก็คือ หวานอารมณ์แค่นั่งกินเฉาก๊วยนั่นแหละมึงเขินไม่ไหว
เขินไม่ไหว
พี่เจ๋ง
พี่เจ๋งเรียกพี่เจ๋ง
พี
โอ้จะมีบ้านของเราด้วยนะอืม
่
อืม
เดี๋ยวต้องไปดู
ดีใจอ่ะเออ
ส่วนเติมเต็มก่อนฉันว่ามันต้องมีอีก
ใช่มันต้องมีอะไรเยอะแยะ
จริง
จริง
มากมายฉันจะไม่พลาดนะคะ
นะ เพราะว่าอ่ะฉันแอบไปส่อง uncut ตลอด uncut ก็คือยาวแบบเป็นชั่วโมงเป็น
จริงเหรอ
จริงแล้วก็มี
น่าจะจุใจอยู่นะเดี๋ยว
ชั่วโมง จุใจ
จริงจะต้องมีส่วน
จะไปดูละ
มีแบบซีนที่แบบว่า
ขยาย
peak peak เยอะมากเธอมีแต่ซีน
จริง
peak peak เยอะแบบว่าแบบที่เขาตัดออกไป
จริง
รอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะคะ
เธอมันตอบมันทำให้เรารู้สึก happy มากถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องบอกต่อก็ต้องบอกเลยว่าให้ทุกคนต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้ค่อยๆรักห้ามพลาด
จริง จะ แนะนำเพื่อนเพื่อนให้ไปดูเลยค่อยๆรัก่
ใช
ต้องพูดถึงพี่พุทธนิดนึง
ใช่
พี่พุทธก็คือ
ก็คือเป็น MVP ของวันนี้
อืมยกถ้วยให้
ก็ได้มาแบบไข่ไข่ไข่นิดนึงไข่น้องพัดใช่
ปลดล็อกนิดนึงเพราะเขาก็ต้องยอมรับนะเขาเป็นคนหนึ่งที่รู้จักพัด
ใช่
ค่อนข้างดีในช่วงชีวิตหนึ่งเนาะ
ใช่ มันเหมือนกับการกลับไปพูดถึงเรื่องของตัวเองนิดนึงเหมือนกันแบบว่าเออ2 ปีนั้นถ้าเกิดสมมติว่าถ้ามันยังไม่ได้เคลียร์กันจริงๆอ่ะ
มันก็จะกลับไปจบแบบเรานั่นแหละ
ใช่คือมันก็จะ
ใช่
ให้หายกันไป
คาราคาซังอ่ะมันเหมือนกับอีกคนนึงก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นเออมันรู้สึกยังไงอย่างที่พี่พุทธพูดก็คือตอนนั้นเหมือนพี่ก็ไม่รู้เนาะพอได้กลับมามันก็เลยพยายามทำเต็มที่ในส่วนของเขาก็เลยพุ่งหาพัดสุดๆอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่
ซึ่งเออครั้งเนี้ยแบบก็คุณกับคุณเจ๋งก็อยากให้น้องลองไปคุยไปเคลียร์กันดูนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งเออมันก็ดูเป็นจุดปลดล็อก
อืม
น้องอย่างหนึ่งเหมือนกันให้น้องกล้าที่จะลอง ไปคุยกับคุณเจ๋ง
ใช่เพราะว่า มันก็เหมือนกับว่าพัดอะได้เข้าใจความรู้สึกทั้งสองคนตอนแร่กพัดเป็นคนที่
อ่าใช โดนเทไป
โดนเทและคือพี่พุทธหายไปจากชีวิตเลยถูกไหมแต่พอรอบเนี้ยเหมือนตัวพัดอะเป็นคนที่หายไปเลยแล้วก็เหมือนพัดก็น่าจะค่อยๆ
หายไปเลย ถึงแม้จะบอกเลิกแล้วก็จริงไม่ได้หายไปแบบอยู่ๆก็หาย
ใช่ใช่ กระทันหันถูกไหม
แต่ว่าก็คือปิดกันทุกช่องทางอืม
ปิดกั้นทุกช่องทางแล้วก็คือเขาก็คงเข้าใจแหละว่าการที่เป็นคนรอคอยโดยที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันมีความรู้สึกยังไง
มันเป็นยังไงเนาะอืม
แล้วเหมือนพี่พุทธก็ได้มาจุดประกายว่ามันจะได้ไม่เป็นเหมือนคู่ของเราเป็นเหมือนเรื่องราวของเราอะไรอย่างเงี้ยและอีกสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือว่า
ใช่ อืม
คนรอบข้างอ่ะคือบรรดาแก๊งสเตอร์ทั้งหลายอ่ะแบบ
อืม
เพื่อนพี่น้อง
พี่เอ๊ะพี่โช
พี่แอะ
เออพี่แอะพี่แอะพี่โชหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้รู้สึกว่าเออ ด้วยบรรยากาศรอบๆคือเหมือนกับทุกคนอ่ะเขาพยายามที่จะช่วยเหลือให้ความสัมพันธ์อ่ะ
มัน มันมีโอกาสได้
มันดีขึ้นมันมีโอกาสอ่ะ
ได้เคลียร์ใจกันให้
เออ
จริง
มันดี
happy ทุกคน
เนาะ
ฉากครัวแม้จะเศร้ายังดีเลยอะคือแบบดีเขาเล่นกันดีมากเนาะ
มันเป็นธรรมชาติครัวมันธรรมชาติมากเลย
เออมันดูเป็นธรรมชาติของคนมากเลยมันดูไม่ได้แบบเออมี
ใช่ คือ เขาแสดงกันเรื่องแรกทั้งคู่อะแล้วขนาดได้ขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าโหเก่งอะ
เออเออจริงๆมันมีความเป็นธรรมชาติสูงมากเลยทุก
เนาะ
เพราะว่าด้วยความที่บทมันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้แบบ
คนเพราะไม่
อาจจะด้วยมัน
ปั้นแต่งอะไรนึกออกปะ
ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นได้จริงนะ
ใช
เออ
ตัวบ่ทละครอะไรเงี้ยต่างๆมันไม่ได้ดูโอเวอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกคนอ่ะพูดอะไรมันก็เลยเข้าปากดูเป็นธรรมชาติเนาะแล้วการแสดงของพวกเขาอ่ะมัน
เนาะ
อืม
ทำให้เราแบบเชื่ออะไรเงี้ย
จริง
แบบการที่น้องมาอ้อแอตรงนั้นการที่พี่แมนดูเสียใจมากๆไม่กล้าเข้าไปหาหรืออะไรต่างๆ
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
คือเราเห็นได้เลยนะว่าทีมงานอ่ะเขาพยายามที่จะ
อินมากเลย
เลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุด เราจะเห็นจากการที่มันตลอดทั้ง12
จริง
EP อะมันจะมีการ reshoot เยอะมากทุกคนในเรื่องของ
ใช่
อืม
ทรงผมที่มันไม่ค่อย
ทรงผมนิดหน่อย
ใช
continue อะ
่
อืม
แต่เราอะมันทำให้เรามองข้ามได้เพราะเราเข้าใจเพราะแล้วเรารับรู้ได้เลยว่าเขาพยายามที่จะทำมันให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุด
อันไหนที่เขารู้สึกว่า
สื่ออารมณ์ได้แบบเออมันด
มัน ดีได้มากกว่า
มันดีได้กว่านี้อีก
ี
นี้อะเขาก็ต้องทำการ reshoot เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะทำให้เราเห็นว่าทรงผมของตัวพัดอะจะไม่ค่อย continue แต่มันทำให้เรามองข้ามได้
ใช่ นิดหน่อย
ก็ไม่
อืมอืม
เลยเพราะว่าเรา
ได้ติด เราไม่ได้โฟกัส
ไม่ได้โฟกัสเพราะว่าเนื้อหาหรือว่า
ตรงนั้นน่ะ
message ที่ซีรีส์สื่ออะมันใหญ่มัน impact กับพวกเรามากจนเรามองข้ามไอ้สิ่งเหล่านี้ไปได้
อืม
เราก็ต้องขอบคุณมากที่เขาจริงใจกับพวกเราว่าเขาเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดมาให้เราได้จ่ริง
จริง จริง ใช
ๆแล้วมันเลยออกมาแบบปังขนาดเนี้ยสมบูรณ์แบบมาก
อืม สมบูรณ์นะสมบูรณ์แบบจริง
จริง
เออ
อบอวลไปด้วย
เนาะ
ความสุขนะทุกคนแบบมีประมวลภาพปุ๊บปิ๊บปุ๊บเปี๊ยบก็แบบ
เนาะมันเลยมัน
ขอบคุณทีมงานทุกคน
จริง
happy
ที่ไปเจอสร้างทีมทีมนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าทีมนักแสดงทั้งหมดทั้งมวลมา
จริง นะค่อยๆรักเลย
ใช่ขอบคุณ
ใช่
คุณเมอร์ด้วยที่
ขอบคุณจริง
มีบท
มี
ที่สุดปังขนาดนี้
นิยายเรื่องนี้ขึ้น
สารตั้งต้นที่แบบดีขนาดนี้
สุดยอดอืม
จริง ซึ่งแบบว่าเราจำได้เลยว่าตอนที่อ้อมรีวิวนิยายอะ
อืม
อ้อมมาพูดว่า เรื่องเนี้ยมันก็คือสอดคล้องกับชื่อเรื่องว่าค่อยๆรัก ก็คือเข้าใจแล้วว่า
อืม
มันค่อยรักยังไง step by step ยัง
มันค่อยๆรักกัน จริงๆ step by step จริง
ไง
ๆ แล้วมันก็พอมันแบบว่าพอมันก่อร่างความรักอย่างมั่นคงค่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันเลยกลายเป็นความสมบูรณ์แบบในตอนท้าย
ที่มันผูกเออแล้วมันก็จะผูกพันกันแบบ
อืม อืม
มาก
ดีมากดีมาก
จริง
ๆฉันต้องไปดูอ่านค่ะ
ประทับใจอ่ะ
จริงเดี๋ยวจะไปดูใน uncut ให้จุใจยิ่งกว่าเดิมนะทุกคน
เออ
จริงแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ใช่
ที่ไม่มา spoil พวกเราเลยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ให้
ไม่มา spoil เลย
เก่ง
ความ
ขอบคุณนะ
มากค่ะทุก
ร่วมมือ
คะ
คนขอบคุณจริงๆขอบคุณที่
ด้วยนะคะผม ไม่งั้นนะถ้าเกิดว่าเรารู้อะไรมันเราอาจจะไม่อินขนาดนี้ทุกคน
ใช
จริงอัน่นี้อินมากอินมาก
จริงต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็พยายามแบบว่ารอมาลุ้นกับพี่ๆว่าพี่ๆจะเป็นยังไงบ้างใน EP 12 นี้นะครับผม
จากนี้ไปก็ปล่อยออกมาให้เต็ม
จริง
ปล่อยออกมาให้เต็มที่
ตอนนี้ใครรู้สึกอะไรยังไงอยากจะพูดอะไรยังไงก็สามารถมาเมนกันได้เต็มที่
อยากจะกรี๊ด ปล่อยออกมาให้
ใช่
เลยนะทุกคน
ได้เต็มที่เลยนะคะ
จริงมาเมน
ขอบคุณ
เนาะ
มาพูดคุยกันได้
ที่อยู่เป็นเพื่อนเรามาตั้งแต่ EP 1 เนาะทั้ง
จริง ใช
จริง
แฟนๆช่องที่อยู่ด้วยกันมาตั้ง
่
จริงๆจริงโหจริงๆจริงๆแล้วแฟนๆแฟนๆค่อยๆรักอะอยู่กับเรามานานมากเนาะตั้งแต่ที่เราทำแบบ
นานนมแล้วก็แฟนๆที่เพิ่งมาติดตามเราจากค่อยๆรัก
pilot
ใช
อืม
มาเพลงจ่นแบบซีรีส์อย่างเงี้ย ซึ่งมันกินระยะเวลาแบบเป็นปีอยู่นะ
นานมากเป็นปี
กับการที่ปล่อย
อืม
pilot ออกมาเนาะแต่ทุกคนก็ยังแบบว่าเอ้ยรอคอยว่า
เออใช่ใช่
Watch Why จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูกับ
มันจะมาเมื่อไหร่
Watch Why อีกครั้งหนึ่งรวมถึงแฟนนิยายที่ติดตามเราติดตามตั้งแต่ที่แบบว่ารีวิวนิยายจะมามันเป็นอย่างเงี้ย
ตั้งแต่รีวิวนิยาย
EP 12 แล้วอะทุกคน
จริงทุกคนยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะ
ใช่ฝากติดตามกันต่อไปนะว่าช่อง่เรายังมีคอนเทนต์อะไรอื่นๆอีกมากมายนะคะแล้วก็ซีรีส์อีกมากมาย
ใช อีกมากมาย
ใช่ครับ
ที่จะอยู่เป็นเพื่อนทุกคนนะ
จริง
และ
ใช่
สำหรับค่ายเนี้ย ซีรีส์เรื่องนั้นอ่ะเขาปิดกล้องแล้วนะ
ก็ฉันก็รออยู่ ฉันรออยู่
เขาปิดกล้องแล้วนะหอมกลิ่นความรัก
เรื่องอะไร อ่าปิดแล้วเหรอ
ปิดกล้องแล้ว
ฉันรอคอยมาก
ฉันเห็นแท็กในทวิตเตอร์ว่าหอมปิดกล้องหอมกลิ่นความ
เย
เอ
รัก
่ใกล้แล้วแหละถ้า
อ
ใกล้แล้วฉันรอ
งั้นน่ะ เดี๋ยวยังไงใครแบบว่าเป็นแฟนค่ายอะไรเงี้ยก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะ
ส่งข่าวกันได้นะ
ใช
ทุกคนหรือ่ถ้ารู้อะไรก็สามารถส่งข่าวกันได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนในค่อยๆรัก
ทั้งหมด สำหรับในอนาคตต่อไปเนาะ
ใช่
ใช่
ในค่ายด้วยเนาะแล้วก็ติดตามผลงานของน้องๆต่อไปเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ
ถูกต้อง ครับผม
โอเค
วันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย